เคยไหมครับ ที่เห็นอะไรแปลกๆ แล้วคิดในใจว่า ไร้สาระไปเลย ผมว่าหลายคนก็คงเคยแหละ ความคิดที่ว่าสร้างสรรค์ ไร้สาระนี่แหละครับ คือความเข้าใจผิดที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ทำไมคนถึงคิดแบบนั้น อาจเป็นเพราะเราชินกับอะไรเดิมๆ พอเห็นอะไรใหม่ๆ หลุดกรอบ ก็เลยมองว่ามันแปลก มันไม่เข้าพวก มันเลยกลายเป็นไร้สาระไปซะอย่างนั้น ลองนึกภาพคนแต่งตัวประหลาดๆ เดินตามท้องถนนสิครับ หลายคนก็อาจจะคิดว่า อะไรของเขาเนี่ย ใช่ไหมล่ะ แต่ความจริงแล้ว ความคิดสร้างสรรค์กับความไร้สาระ มันมีเส้นบางๆ กั้นอยู่นะครับ สิ่งที่เรามองว่าไร้สาระ อาจเป็นไอเดียสุดเจ๋งที่รอการค้นพบก็ได้ อย่างที่เคนโรบินสันบอกไว้ใน เท็ด Talk เรื่อง Do Schools Kill Creativity เขาย้ำว่าความคิดสร้างสรรค์คือสิ่งสำคัญ และเราควรเปิดใจให้กว้างกับไอเดียใหม่ๆ ถ้าเราตัดสินทุกอย่างว่าไร้สาระตั้งแต่แรก เราก็อาจพลาดโอกาสดีๆ ไปมาก ลองคิดดูว่าถ้าเราไม่เคยมีคนกล้าคิดนอกกรอบ เราก็อาจจะไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นทุกวันนี้ได้ ฉะนั้น ครั้งหน้าถ้าเจออะไรที่ดูแปลก ๆ อย่าเพิ่งตัดสินว่าไร้สาระ ลองมองให้ลึกขึ้นอีกนิด เปิดใจให้กว้างขึ้นอีกหน่อย บางทีสิ่งนั้นอาจเป็นประกายไฟเล็ก ๆ ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้ ใครจะรู้ เข้าใจตรงกันนะ